สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับพบกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยฮะวันนี้เราเจอกันในค่ำคืนของวันที่ 5 มกราคม 2569 2026 ครับ วันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นวันทำงานวันแรกของใครบางคนหรือเปล่าเพราะว่ามันจะต้องใช้สิทธิ์ในการลาเนี่ยต่อเนื่องตรงกับวันหยุดใช่ไหมหรือใครอาจจะล่วงหน้าทำไปก่อน 2-3 วันแล้วนะครับผมเองก็เหมือนกันนะครับรู้สึกว่ายังไม่ค่อย 100% นักอาจจะไปเสเพลไปหน่อยกับวันหยุดยาวพอจะเริ่มทำอย่างเป็นจริงๆจังๆสักทีเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมันยังไงเลยเหมือนมันยังไปไม่สุดนะฮะคงจะต้องเติมไฟชาร์จไฟสักหน่อยก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะมาลุยแบบเต็มสูบในวันต่อๆไปเนาะเอาล่ะฮะวันนี้เดี๋ยวหยิบยกเรื่องราวของนักขับหมายเลข 41 มาเล่า Aleix Espargaro ครับ เมื่อวานนี้เราคุยถึงเรื่องราวของ Dani Pedrosa ซึ่งก็เป็น นักขับทดสอบหรือว่า test rider ของทาง KTM แต่รอบนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึง test rider ของทางฝั่ง Honda กันบ้าง จะ เดี๋ยวโปรแกรมต่อๆไปจะนำเรื่องราวของ test rider เนี่ยมาเล่านะฮะให้ได้เห็น วิถีทางการทำงานอะไรต่างๆของพวกเขากันเนาะ สำหรับ Aleix Espargaro นะครับก็จะเป็นนักแข่งจอมสีสันคนหนึ่งเลยล่ะ ก็ถือว่าเป็นนักแข่งจอมเก๋าที่เขาเรียกว่ามีบทบาทสำคัญนะฮะให้กับ Aprilia ประวัติโดยย่อของเขา จริงๆก็เคยอยู่กับหลายทีมมานั่นแหละแต่ก็ ก่อนจะ retire ไปเนี่ยก็อยู่กับ Aprilia มาก็มีส่วนสำคัญนะครับในการสรรสร้าง RSGP ในแต่ละเวอร์ชันในแต่ละปีเนี่ยให้สามารถที่จะเป็นรถ ที่สู้กับหัวแถวได้ลุ้นหัวแถวลุ้นโพเดียมลุ้นชัยชนะได้นะครับก่อนที่เขาจะ retire ไปนะครับในปี 2024 แล้วก็มารับหน้าที่เป็นนักขับทดสอบให้กับทาง Honda ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของ Honda นะครับที่ตัดสินใจให้เขามาเป็นนักขับทดสอบแล้วก็พร้อมกับทีมงานแม้กระทั่ง คนที่จะมานั่งหัวโต๊ะในส่วนของหัวหน้าฝ่ายเทคนิค อันนั้นก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายเทคนิคเก่าของทาง Aprilia เอาง่ายๆว่าร่วมงานกันกับเอสปาการโรมานั่นแหละฮะอย่างยาวนานก็คือโรมาโนอาเบเซโนเนี่ย แล้วก็ ทีมงานบางส่วนนี่ก็เข้ามานะครับมาเติมเต็ม ส่วนเอสปาการโรก็จะรับหน้าที่ทดสอบรถซึ่งงานค่อนข้างหนักเลยนะ Honda ก็ถือว่าใช้งานเขาแบบได้คุ้มได้แบบว่า <coughs> แทบจะไม่ได้พักกับเท่าที่เราได้เห็นนะใครได้ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของเจ้าตัวหรือจะเป็นของทางค่ายของอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า Honda ก็จะจริงจังนะกับการทดสอบรถเนี่ยมากอย่างที่ผมเคยบอกเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังตลอดใช่ไหมครับว่า ในปีที่แล้วเนี่ยโอ้แบบว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะเนาะ หัวหน้าฝ่ายเทคนิคจากที่เป็นคนญี่ปุ่นก็เอาคนยุโรปเข้ามาดูแล จากที่ทีมงานทดสอบนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะสลับตัวกัน คนที่ดูแลฝ่ายเทคนิคของ Honda ก็จะไปดูแล ฝ่ายทดสอบของแทนนะครับแล้วก็มี test rider ถึง 3 คน แล้วก็งานก็จะเวียน นะครับแต่ในตอนนี้มันเกิดข่าวใหญ่กับเขาก็คือค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือเขาประกาศวางมือ นะครับมันไม่เชิงวางมือประกาศถอนตัวจากการแข่งขันจักรยานอาชีพ ทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่าเอสปาการโรคนนี้เนี่ยนะฮะเขาเป็นนักปั่นแบบตัวยงเลยนะ รักจักรยานมากนะฮะก็คือพอๆกันกับ รถแข่งกับ MotoGP แหละผมว่านะฮะ ก็คือภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยจะนึก โอเคแหละผมเข้าใจนะว่านักแข่งทุกคนเนี่ยแทบจะนะครับแทบจะก็ไม่เชิงว่าทุกคนนะ นักแข่งส่วนมากเนี่ยก็จะปั่นจักรยานจะอะไรกันอยู่แล้วในการเรียกความฟิตให้กับตัวเองถูกไหมแต่เอสปาการโรเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปไกลกว่านั้นนะฮะเขาไม่ใช่ว่าปั่นแค่ออกกำลังกายอย่างเดียวเขาจะมีความฝัน เขาก็พูดมาตลอดนะว่า retire ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่วงการจักรยานจริงๆซึ่งเขาก็ทำได้สำเร็จฮะ ทำได้สำเร็จก็คือในปี 2025 เนี่ยนะฮะหลังจาก retire ปุ๊บเขาก็กลายเป็นนักแข่งจักรยานอาชีพ นะฮะเป็นอาชีพเลยนะไม่ใช่ว่าเป็นปั่นแบบเหมือนที่ผ่านมาไง แล้วก็มีทีมสังกัดนะครับในสเปนบ้านเกิด แต่ฮะ เขาก็อยู่ในอาชีพนักปั่นได้แค่1ปี สุดท้ายก็ออกมาประกาศว่า จะต้องเรียกว่า <coughs> ถอนตัวนะครับถอนตัวออกจากทีม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่ที่ว่าทีมยังให้เขาไปซ้อมได้แต่เขาจะไม่ลงแข่งขันว่าอย่างนั้น หมายถึงว่าถ้า ไปซ้อมแบบมันไม่กระทบกับงานเขาก็คือเป็นนักข่าวทดสอบให้กับ Honda อยู่ตอนนี้อันนี้เขาจะไปได้นะครับสามารถที่จะลงซ้อมกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าเขาได้นะครับ ทีนี้นะครับมันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมมันถึงอยู่ๆนะครับเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่อันสูงสุดของเขาเลยใช่ไหมล่ะ อุตส่าห์แบบว่าเฝ้ารอจน retire แล้วเนี่ยถึงจะออกมาเข้าสู่วงการจริงๆเนี่ย ก็เพราะว่า รวบแล้วตัดตอนมาฝากนะครับผมคงจะไม่มีบทสัมภาษณ์แบบเป๊ะๆมาแต่ผมสรุปทุกสิ่งอย่างนั่นแหละนะครับจะรวบรัดไม่รวบรัดก็จะทุกแง่มุมที่เขาเล่าแล้วก็ผมจะมาตีความเป็นภาษาบ้านๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะ เขาก็บอกว่ามันเกินคาดมันไม่ไหว ตอนแรกเขาคิดว่าเขาจะไปได้ดีกับทั้งสองอย่าง คือก็ทุ่มเททั้งสองอย่างแหละฮะฝั่งนี้ก็หน้าที่ของ test rider ก็ทำไป แล้วก็ความฝันอีกอย่างหนึ่งได้ลงแข่งขันในนามนักกีฬาจักรยานอาชีพสักทีหนึ่งเนี่ยก็นั่นก็คือจะทำเต็มที่เหมือนกัน แต่นะครับ พอเอาเข้าจริงเนี่ย ด้วยนะครับบทบาทนักขับทดสอบที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้เนาะไม่เคยทำหน้าที่ตรงนี้ไง อาจจะคาดการผิดไงคิดว่ามันน่าจะพอมีเวลาเพราะว่ามันไม่ใช่นักแข่งตัวจริงแล้วใช่ไหมฮะ แต่ พอเข้ามาปุ๊บมันกลายเป็นว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า Honda เขาเข้มข้นมากครับกับกิจกรรมทดสอบรถกับการทำงานในส่วนของการทดสอบเนี่ยนะฮะคือมันจริงจังกว่าที่ผ่านมาไง เท่าที่เห็นเนาะ แล้วทีนี้การปั่นจักรยานเนี่ย มันก็เป็นอาชีพถูกไหม มันเป็นอาชีพนะฮะมันไม่ว่าปั่นแบบออกกำลังกายหรือว่าปั่นรีแลกซ์ทั่วไปต่อให้เป็นนักกีฬาประเภทอื่นเนี่ยไปปั่นจักรยานเนี่ย บางทีคุณไม่ว่างคุณก็ไม่ไปปั่นใช่ไหมฮะเพราะว่าคุณไม่มีรายการแข่งขันอะไรนอกจากจะเป็นรายการแบบ open แบบที่ว่าไม่ได้จริงจังไม่ได้เป็นอาชีพไงแต่พอเขาไปอยู่ในวงการจักรยานเนี่ยเขาต้องมีการไปซ้อมไปอะไรต่างๆไปลงแข่งขันไปอะไรใช่ไหมฮะเนี่ยมันก็เลยเกิดเลยกลายเป็นว่าเขาแบ่งเวลาไม่ได้ นะแล้วก็ สิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะมีอยู่2อย่าง ที่ทำให้เขาตัดสินใจเขาทบทวนมาเนี่ย คือ ไปบาดเจ็บมา พอไปบาดเจ็บมาแล้วมันกระทบกับงานที่ Honda ทุกคนจำได้ไหมมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะรู้สึกที่บาร์เซโลนานะฮะ ก็วางแผนวางอะไรกันไว้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องถอนตัวไป ทั้งที่ประกาศแล้วใช่ไหมฮะว่าโอเค ว่าได้พอมาปุ๊บเนี่ยมันก็โอ้โหจักรยานล้มทีนึงมันก็ไม่ใช่เบาๆนะจะบอกให้นะครับ ก็เจ็บก็ทำให้เสียการเสียงานไป เนี่ยเขาเริ่มมาคิด แล้ว เขาก็บอกถึงหัวหน้าทีมก็คืออาร์เบโต ปุยกนะฮะ หัวหน้าทีม Honda เนี่ย ก็เรียกเข้าไปคุย <coughs> แล้วก็บอกว่าเนี่ยนะฮะคือ นายต้องดูนะว่ามันมีผลกระทบไหมคือเข้าใจว่ารักใน กีฬาแข่งจักรยาน แต่ถ้ามัน กระทบกับตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่า ตอนนี้นายก็ยังคงทำงานอยู่ ในทีมใน MotoGP นะยังไม่ออกจากวงการนะยังคงทำงานอยู่แล้วหน้าที่เนี่ย มันก็สำคัญ แต่การมานี้มันก็กระทบเขาก็บอกว่าใช่แล้วล่ะเขาก็กลับไปคิดว่าหัวหน้าทีมเนี่ยพูดถูกแล้ว บางทีเนี่ยเขาอาจจะ คิดผิดก็ได้นะครับก็อาจจะวางแผนผิดก็ได้ที่คิดไว้เนี่ยตอนแรกนะครับว่ามันสามารถที่จะไปด้วยกันได้เนี่ยแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันมีผลมันเหนื่อยล้า คือเหนื่อยจากจักรยานจากซ้อมจากอะไรมาแล้วใช่ไหมฮะบางทีก็มีบาดเจ็บมีอะไรเนี้ยแล้วก็ต้องมาทำงานในฐานะของนักขับทดสอบของ test rider อยู่เนี่ย ก็เลยตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจ มันเข้าสำนวนไทยคำไหนนะเพื่อนๆฮะ เข้าสำนวนไทยว่าจับปลาสองมือใช่ไหม เราคิดว่าเราเอาอยู่เราคิดว่าเราจัดการเราทำมันได้ แต่เอาเข้าจริงแล้วมันกลายเป็นไม่ใช่ นะฮะ โอเคนะครับถ้าสมมุติว่าเขายังคงปั่นจักรยานอยู่แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็นจักรยานแบบอาชีพนะ ก็คือมีรายการแข่งไงก็ไปสมัครลงแข่งขันอะไรเงี้ยอันนี้มันสามารถที่จะเลือกได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นอาชีพเนี่ยมันมีคำว่าทีมมีคำว่าการฝึกซ้อมมันก็ไม่ต่างจากตอนคุณเป็นนักแข่ง MotoGP หรอกถูกป่ะ ของผมเลยเข้าใจบริบทอยู่นะครับว่า มันไอ้นี่ได้นะครับมันยุ่งสามารถที่จะยุ่งได้เลย แล้วก็ที่เขาบอกว่าเขา อาจจะคาดการผิดนะฮะว่าไม่คิดว่าอาชีพ ที่เป็น test rider เนี่ยมันจะยุ่งขนาดนี้เนี่ย ใช่ฮะ มันก็ยุ่งจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า Honda อยู่ในสถานการณ์ไหนล่ะใช่ไหมอย่างปีก่อนที่เขาจะมาเนี่ย Honda เป็นผลงานเนี่ยแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของทางค่ายเลยนะ พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็ต้องการที่จะยกระดับ เพิ่มความเข้มข้นในการทำงานอย่างมาทดสอบในเซปัง Circuit เนี่ย โอ้ไปไปมามาอย่างกับบ้านตัวเองนะฮะหมายถึงเอสปาการโลนะ แล้วก็ รถแข่ง generation ใหม่ 850 cc ซึ่งจะพัฒนาให้เป็น แบบยังไงล่ะ มันก็ทำมาเต็มที่นะฮะแต่มันคงต้องผ่านการลงสนามอีกหลายครั้ง อย่างล่าสุดเนี่ยก็ ทากากินะคากามิก็คือเป็น เพื่อนร่วมทีมเขานั่นแหละที่เป็นทีมงานทดสอบรถอะ test rider นะฮะก็เอา 850 cc เนี่ยไปลงแล้วที่เซปัง Circuit มาเลเซีย แล้วก็ อีกไม่นานเขาก็จะไปสมทบกับโปรเจกต์นี้ เห็นไหมครับมันก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้มันเป็นปีสุดท้ายของ 1,000 cc ถูกไหม ส่วนรถเนี่ยมันถูกพัฒนาแล้วก็ต้องทำงานไปเรื่อยๆกว่าที่มันจะตกผลึกเพื่อที่จะให้แข่งขันในปีหน้า จำได้ว่าเขาเคยบอกพวกเราเอาไว้นะฮะว่า ในครึ่งปีแรกของปีนี้ เอสปาการโรเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องของ รถแข่ง 1,000 cc ก็คือรถที่กำลังจะใช้แข่งขันอยู่เนี่ยปีนี้เนี่ย เขาจะดูแลตรงนี้ส่วนนาคากามิเนี่ยเขาจะไปดูแลเรื่องของ 850 cc รถใหม่ ก็คือแบ่งแยกกันชัดเจนเลย2คนนี้ หลังจากนั้นนะฮะพอผ่านพ้นช่วงกลางฤดูกาลเป็นต้นไป เอสปาการโรเขาจะไปรวมกับนาคากามิเพื่อที่จะลุย 850 cc เห็นไหมครับโปรแกรมตารางงานมัน ก็เลยค่อนข้างที่จะยุ่ง ก็เลยตัดสินใจในแบบนี้ เขาในวัย 35 ปีในตอนนี้ โอเคผมเข้าใจว่าจักรยานเนี่ยมันก็คงจะมีสมมติว่าถ้าเขา retire จาก MotoGP ไปนะ อาจจะมีรุ่นประชาชนทั่วไปหมายถึงบ้านเราแต่ต่างประเทศผมไม่รู้นะฮะรุ่นประชาชนทั่วไปอายุเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมมั่นใจนะครับว่าเขาคงไม่ยอมหรอกหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเลิกปั่นไม่มันไม่ได้ขนาดนั้นเขาคงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายของนักแข่ง MotoGP อยู่แล้วถูกไหมฮะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงแข่งขันแล้วเนี่ยก็คือจะมาโฟกัสที่ Honda อย่างเดียวตามที่เขาบอก การปั่นก็จะเป็นเหมือนกับตอนที่เขายังคงเป็นนักแข่ง MotoGP อยู่ นะครับวันหยุดหรือว่าว่างอะไรยังไงเนี่ยเขาก็ยังคงจะต้องไปนะครับจะต้องไปปั่นไปอะไรส่วนโอเคนะครับทีมจะลงแข่งขันจะลงทดสอบลงซ้อมลงอะไรเนี่ยก็จะต้องกลับมาสู่ MotoGP อันนั้นมันควบคุมได้ถูกไหม แต่เนี่ย1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเป็นนักกีฬาอาชีพปุ๊บเนี่ยมันทำไม่ได้ นะครับก็เลยจะขอโฟกัสมันเป็นเรื่องของจิตใจของสมาธิด้วยจริงๆนะไอ้เรื่องของบาดเจ็บอะไรมาเนี่ย นั่นก็ส่วนหนึ่ง นะครับเพราะว่าถ้า สมาธิจิตใจบางทีเรา กำลังลงแข่งขันรายการสำคัญของจักรยานอยู่อย่างเงี้ยแน่นอนนะครับเราก็ทุ่มเททั้งร่างกายทั้งจิตใจในส่วนนั้นใช่ไหมล่ะ แต่พอ มันยังค้างคาอย่างไรอยู่เนี่ยหน้าที่ของ2ล้อของ MotoGP มาเนี่ย เราก็จะต้อง move นะฮะแต่พูดมันพูดง่ายแหละ พูดมันพูดง่ายครับเพราะว่าทางนี้มันก็เป็นกีฬาอาชีพที่เรารักเราชอบเราศรัทธาเราเต็มที่อยู่แล้วไง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยมันก็มีผลเนี่ย นะฮะมีผลแล้วการทำงานของ test rider เนี่ยมันจริงๆมันใช้เรียกว่ามันก็แทบจะไม่ได้แตกต่างบางทีอาจจะใช้ แต่มันก็ใช้สมาธิคนละแบบเนาะ คนเป็น test rider นี่ก็จะต้องแบบว่าเก็บข้อมูลของรถ นะฮะให้ได้มากที่สุดให้ได้ตรงโจทย์ตรงประเด็นที่สุด เพื่อที่จะได้ เตรียมรถที่ดีที่สุดให้กับนักแข่งของตัวเอง เห็นไหมครับภารกิจมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปลองชิ้นส่วนใหม่โอเคคุณลงไปเลยนะครับแล้วก็ดูตัวเลขใน Data ในอะไรเอาไว้ตัวนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ง่ายๆแบบนั้นนะ ยิ่งจะต้องพัฒนารถด้วยเนี่ยนะครับมันจะต้องคุยกับวิศวกร จะต้องบอกอาการของรถให้ได้ใกล้เคียงสถานการณ์จริงที่สุด สามารถที่จะวิเคราะห์แจกแจงจุดแข็งจุดอ่อนของ รถที่ตัวเองขับ ของชิ้นส่วนที่ตัวเองได้ลองซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ว่าแค่1แค่2นะบางที4อย่าง5อย่าง10อย่างนะครับลองเพื่อที่เปรียบเทียบเพื่อที่จะตกผลึกว่าไอ้ตัวนี้มันเด่นตรงไหนนะไอ้ตัวนี้ควรจะแก้ไขตรงไหนไอ้ตัวไหนควรทิ้งไอ้ตัวไหนควรจะเก็บไว้เพราะอะไรอะไร เยี่ยมอะไรไม่แจ๋วไม่อะไรยังไง นะครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญไหม มันก็มองได้สองมุมนะฮะจริงๆ คือถ้าจะมองแบบกล้าหาญแบบว่ายอมไม่ลงแข่งทั้งที่เป็นความฝันเนี่ยนั่นก็คือโอเคแล้วก็เห็นใจอยู่ แต่ถ้าจะมองอีกมุมนึงก็คือก็ทำให้ถูกในส่วนของที่ว่าโอเคแหละคุณแสดงว่าคุณจัดการบริหารเวลาไม่ได้แล้วมันกระทบกับงานไง คือผมไม่รู้หรอกนะฮะว่าหัวหน้าทีมเขาไปคุยอะไรบ้างหมายถึงว่าตามที่เอสปาโกโรแกบอกเนี่ยมัน บางทีผมก็ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะพูดให้พวกเราได้ยินได้ฟังหมดใช่ไหมล่ะฮะเป็นเรื่องของมารยาทหรือเป็นเรื่องของความลับภายในอะไรก็ว่ากันไป แต่เราสามารถที่จะวิเคราะห์กันตรงนี้ได้นะครับผมก็คิดว่า หลักๆเลยนะขอคาดเดาว่า เขาน่าจะโดนอัลเบโตผู้หญิงนะครับอาจจะบอกว่าให้แบบต้องพิจารณาต้องอะไรเนี่ยเหมือนประมาณว่าคือถ้าให้เขาตัดสินใจเองเนี่ยผมหมายถึงว่าให้เจ้าตัวตัดสินใจเองเนี่ยผมว่าเจ้าตัวเองคงต้องลงแข่งต้องอะไรอยู่ใช่ไหมล่ะแต่พอฟังเหตุผลจากทาง Honda มันคือมันจริงไงถ้ามันกระทบกับงานจริงๆมันก็ไม่สมควรถูกไหมฮะ มันจะต้องไม่กระทบไงแต่ที่นี่มันกระทบแล้วไงพอมันกระทบมาปุ๊บโอเคมันมีเคสที่1 2 3มันจะมีเคสที่4ที่5ที่6หรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบไม่รู้อ่ะ ดังนั้นในความเป็นมืออาชีพก็จะต้องมาจัดการตรงนี้ให้มันเสียสับ นะครับเอาละนะเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเอสปาการโรนะเข้าใจว่ารักจักรยานนะศรัทธาในตรงนี้มากๆแต่เขาก็ แค่ไม่ลงแข่งขันเท่านั้นเอง อย่างดีก็ยังเพื่อนๆทีมเก่าก็ยังคงไม่ว่าอะไรนะครับ ยังคงให้ไปซ้อมได้เนาะทีนี้กลับมาสู่ยุคปัจจุบันกันหน่อยนะครับHonda นี่ก็ พยายามอย่างเต็มที่นะฮะที่จะกลับมาสู่เส้นทางกลับมาสู่จุดที่พวกเขาเคยยืนอยู่ได้ กับขุมกำลังที่มีอยู่ในตอนนี้ Honda จะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้าก็คือจะได้นักแข่งน้องใหม่ ก็คือเดียโกโมเรรานะครับแชมป์โลก Moto2 นักแข่งดาวรุ่งชาวบราซิลวัยแค่ 21 ปี นี่คือครั้งแรกในรอบนานมากนะครับ ถ้าให้ว่ากันอายุใกล้เคียงนี้ก็คือตั้งแต่ปี 2013 เลยฮะที่มีดาวรุ่ง ที่ผ่านมาก็จะใช้วิธีไปหาฉกเอานักแข่งจากค่ายอื่นทีมอื่นมาประมาณนั้นเท่าที่เราเห็นนะ อาจจะเป็นนักแข่งเก่าบ้างไม่เก่าบ้างอะไรก็ว่ากันไปมานะครับ เพื่อที่จะตรงนี้ ก้องสมเกียรติไม่ใช่ดาวรุ่งเหรอเป็นนักแข่งน้องใหม่ก็จริงครับแต่ไม่ใช่ดาวรุ่งนะครับก้องมาก็อายุ 26 27 แล้วไงฮะมา MotoGP แต่โมเรล่านี่แค่ 21 ปีเองไงผมก็เลยเรียกว่าเป็นโมเรล่าคนเดียวจะใกล้เคียงที่สุดนะครับ ถ้าใช้คำว่าดาวรุ่งเนาะ ก็ นี่ความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ Honda ไม่ได้อยู่ใน rank D แล้วนะฮะ บางคนบอกอุ้ยน่าเสียดายแทนทำไมไม่อยู่ใน rank D ทำไมไปเก็บคะแนนให้เยอะจังในช่วงท้ายๆใช่ไหมก็นะครับทำเต็มที่แล้วแต่นักแข่งจะทำได้สุดท้ายคะแนนมันก็เกินโควต้าไปอยู่ใน rank C นะครับพอไปอยู่ใน rank C เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้การทำงานมันอาจจะเข้มข้นขึ้นหรือเปล่า นะฮะเพราะว่า ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้อย่างยางทดสอบก็จะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมฮะจำนวนเครื่องยนต์การอัปเดตอะไรต่างๆ ดังนั้นการทำงานของทีมงานทดสอบเนี่ยอาจจะดูเหมือน มันอาจจะต้องแบบว่าซีเรียสขึ้นกว่าเดิมไหม เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะว่าปีนี้ มันจะต้องลุยทั้ง 1,000 ซีซีกับ 850 ซีซี ใช่ไหมฮะ แล้วผมไม่มั่นใจนะฮะสเตฟานบราเดอร์นะครับ test rider อีกคนหนึ่งซึ่งเป็น test rider คนเก่าคนแก่ของค่ายเนี่ยหมายเลข6นะครับนักแข่งชาวเยอรมนีเนี่ย ยังไงกันบ้างนะฮะคือไม่ชัวร์จริงๆ บทบาทของเขาว่ายังไง หรือว่าเขาจะดูแต่ Data นะครับก็อาจจะไม่ได้ลงอะไรยังไง ผมก็ไม่ทราบตรงนั้นได้เหมือนกัน เพราะว่า ใน World Superbike เนี่ย ที่เป็น test rider เนี่ยก็คือเป็น test rider คนใหม่มานะฮะจอห์นนี่ฮะโจนาธานเรย์JR1 ของเรานี่แหละ อดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่นะครับตำนานคาวาซากิ 6 สมัยซ้อนอ่ะ เนี่ยนะครับเขากลับมาสู่ Honda เพราะว่าสมัยก่อนเขาเคยอยู่ Honda ไง ก่อนที่เขาจะไปยิ่งใหญ่กับคาวาซากินะครับในช่วง 2011-2012 เนี่ย เขาก็ กลับมาเป็นนักขับทดสอบให้กับ Honda ใน World Superbike ก็น่าสนใจนะครับว่า Honda ปกติสเตฟานบราเดอร์เนี่ยก็จะได้ลงทดสอบนะ ทั้งรถ production ทั้งรถ GP ด้วย แต่ตอนนี้เหมือนเขาแยกกันชัดเจน นะครับ อันนี้ผมบอกเกริ่นๆให้ฟังเสียก่อนนะครับ ไม่ได้เจาะลึกไปถึง World Superbike แค่เห็น ความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าทีมงานทดสอบของ Superbike ก็จะเป็นจอห์นนี่โจนาธานเรย์นะครับที่retire จากยามาฮ่าไปเนี่ยก็อยู่ตรงนั้น ในส่วนของทาง MotoGP เนี่ยอันนี้เหมือนเขาจะไม่ไปยุ่งกันแล้วใช่ไหมถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจำได้เนี่ยบราเดอร์เนี่ยจะต้องลงทดสอบ CBR ด้วยนะครับ CBR 1000 Triple R ด้วยนะ บางครั้งอ่ะแล้วก็ต้องมาทดสอบ RC 213V กันด้วย เอาล่ะนะครับแฟนๆ Honda ว่าอย่างไรฮะการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลนะจะบอกให้ การตัดสินใจตรงนี้เนี่ยมีผลนะครับมีผลอยู่ แล้วก็ นากากามิก็เอารถไปลง 850 cc ที่เซปังเซกิตมาเลเซียเจอฝนไล่ทั้ง 3 วันเลยหนักหนาน่าเห็นใจมาก แต่ว่าวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับคุยไปก็ฝุ่นนะฮะเข้าเนี่ยผมหายใจเอาฝุ่นเข้าไปเนี่ยผมจะจามจะไอผมเสียงจะมาไม่มาอยู่แล้วเนี่ยนะก็ช่วงนี้มันฝุ่นเยอะนะครับอากาศมันแห้งแล้วก็มันจะเย็นลงเรื่อยๆตอนนี้บ้านผมนะที่อื่นไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตนะครับคนทำงานทุกๆท่านในวันนี้กันพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่สวัสดีครับ